ฮัลโหลสบายดีทุกๆคนมาเจอกับวันไส่เนาะมือนี้คือวันไซจะม,มาพาทุกคนการคิวเนาะเออการคิวก็คือแท้คิวนั่นเองนะไทยสาราวันขาเอ,อิญ่าแท้คิวเนาะอุปกรณ์เนาะคือบอกเลยว่าตอนนีกัสซีมาแบบว่าการคิวด้วยมิดดามสดๆเลยเนาะก็คือวันไซจะสื่อมาไหวเป็นแบบนี้เลยเนาะอุปกรณ์มือนีกัสซีมีอามาคาลากา เนาะไว้ไว Q, นะ้วีคิวเนาะไว Q, นะ้วีเบืองคิววมันจะเป็นไงไงเนาะ้วกาจะมีจเจลแต้มคิวเนาะหลังจากขีดกันแห้วแล้วมันใั่กรจจาราผ่าแต้มเนาะเพราะว่ากรเฮอสิแต้มคิวงามนะเฮอตรงกรันคิวให้มันเป็นทรงกรนเนาะคือเป็นคนหนึ่งที่คิวโดกแห้งรายใดแต่ว่าแต่ว่าคือแบบเห็นบ่มันแบบมันป่งเต็มหมดเลยแถวเนี้ <c oughs> นะเนาะ แล้วก็จะมีแบบตัวนี้เนาะเป็นเจลแต้มคิ้วโอเคเสนอไปแล้วแล้วก็เป็นอามาสคาราคิ้วตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบเอาเสียงอกอย่างมึงนึ่งมาสคาราคิ้ววะสเลดไว้ปัดเนาะไว้จัดทรงคิ้วของคิ้วตั้งนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็คือแบบมแบบดดันจะใส่แบบโดดเลยเด้อจะใส่แบบโดดเลยเนาะแบบโดดเลยเค่บอกเค่บอก เดียวๆสออกตัวใหม่เนาะ,ะคือซื้อมาไหวแบบสีเลยทุกคนตะก,กี้หันจะไปเขาห่านเวียดเนห้เวียดแท้เธอละสองฝากีแต่ว่าปัจจุบันนี้ซื้อมาแทเองตักอิก,กับบาทบาทแบทบาบ,าบาทคิ้ห์ะนะเนาะเหลกๆที่เห็ดนะทุกคนเนาะให้ทีวากำลังแขนเห็ดใหม่กับแนะนำห้ไปสอกซื้ออันกันที้ว่ามันมีแบบเป็นดาบคือมีกโกนหนวดฐะนเนาะคือวันใสแบบลึงแล้วันใสก็จะใสแบบนี้นะทุกคนเนาะเกี้ยเกี้ย อาจจะให้เบิรงคิ้วอันนี้คือจะเป็นคิ้วเนาะที่แบบว่ายัางบ่ฮอดเด็กกันเห็นบ่อันนี้คือทรงนนคิ้วมันไซจะมีสรงคิ้วแล้วคิ้วทั้งสองข้างของวันมันจะบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะคือมันจะดกแห้งลายเห็นบ่มันจะโป่งล่ามมาหาอดผีผมนะฮะเนาะจะกันให้ดูก่อนอื่นเนาะก่อนอื่นคือวันไซจะใส่มารขคลาเก่าตัวนี้เนาะก็คือแบบมันเบิดแล้วนะเนาะก็คือวันไซโบมีวี วีคิวฮะนะเฮาใส่กะเจดะอ่าทั้งนานี่คือจะปัดขึ่อเนาะทุกคนเนาะโอเคแล้วทั้งลุงเฮาแบบคือจะปัดลงเพื่อให้เห็นว่าตัวได้เงาตัวได้สันนะเนาะนี่ให้มาโอเคแล้วเฮากะเจใส่ลอเล่นแบบเด้ลสำหรับไทยดีเงี้ยว่าทำยเป็นเดี๋ยวมันจะบาด แนะน,นำให้ไปสื้ออันคือมีกมน้นหัวทังกอนเนะาะอ่ะฮะกจับหางตาลงมาแบบสีให้มันเค็งๆนะคะแล้วก็ทำการกัดเลยเห็นบอกทุกคนอาะฮะคือบอกเลยว่าแบบสดๆเลยเนาะโอเคแล้วก็ก็จะแบบทั้งเครื่องอีกเลยเนะาะทั้งเครื่องแล้วมันก็จะเป็นแบบ ร้ายเด็ดเนาะผู้ใดที่แบบว่าบม่เคยการจะเชื่อกันแล้วมันจะเห็นให้ผิวบริเวณนี้ขาวกลัวมองอื่นเด้อเนาะเพราะว่าคนนห้อโอแล้วมันก็จะเห็ุให้ขาวกลัวมองอื่นเลย uh huh. เอือฮะทุกคนเห็นบอกปัญญาวาิอันแอบกันคิวเนาะอือก็เลยว่าบังไหวเบิดเลยเคแล้วมันจะก็จะตตัวนี้เนาะ เพื่อให้คิวเป็นวาดเป็นทรงขึ้นแล้วจะเห็นห้แป้งง่ายคือนาทูกคน,นเ,เนาะเกี่ยแล้วเขาก็จะปัดออกนะจ๊ะอ่ะย่างโบตัวใดมองได้ย่างมองได้สันกันเกลี่ยดูนะจ๊ะอรงนี้ มันก็สิ่งเหตุให้เอดแต้มสบายขึ้นมาแล้วเนาะเนาะเนาะและสำหรับเบื้องน,นี้เขาก็เห็ดคือเก่านะทุกคนก็คือแบบเขาจะปัดตัวนี้ขึ้นเนะาะปัดขึ้นและสำหรับตัวนี้แมนห้ปัดลงเนาะเพื่อว่าจะปัดนะโอเคเด กอีกวนอาเฮียงเลยสักอาเบิร์นเนาะคุยั่งแกงบอกันไปเลยเนาะนี่น้กจาวเลากัตกันดานเพิ่ม ล่้หาบก,กันคิวนะทุกคนเวลาแตม้มคือมันจะแต้มโคตรหยาดเลยเนาะมันจะแต้มหยาดเลยมันจะบกเป็นหวาดเป็นตุง้งเนาะเลยกี่นีน่เห็นปะแบบปมโคตรรายเลยอ,อือหือเอาออก จะได้ดีนะจา๊ะอบโมเอาเอาอีกออีหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าหุ้นเสือมันจะใหญ่กว่าขาไหมผิวทั้งสองขางจะบริสุทธิกันนะทุกคนเนาะ ญญญพันยุ์เนียเด็กมันขายกันลายที่สุดน,นบจา้าแหล่สำหรับตัวใดจีว่ามันมันยังมีต่ออยู่นะทุกคนนละ้วเขาจะใส่จะใส่ <c oughs> ใสแหนบนะอเดี๋ยวดูออกมาเลยโอ้มันจะจะตไดเลยเพราะว่า เอาแนบก็จะเออคือมันก็นจะเจ็บ,จบนะทุกคนแบบอานนี้จะบ่มีเนาะเห็นบหมส่งคิวแบบเบื่อน,นี่จะสวยกว่าเบื่อแน,นะจ้าโอเคทุกคนต่อมาคือเขาก็จะใส่เจลตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ ในการแต็มคิ้วเพราะวันจันทร์เนี่ยจะละมือเนาะคิ้วก็คือแบบมันจะออกมาสวยบางคนก็สิ่องว่าสวยคิ้วสวยวันนี้เนาะเออนี่ก็จะใช้ตัวนี้เด้อเด้อฮาซื้อได้เนาะฮาซื้อได้ตามของตลาดทั่วไปนะคะก็จะขายซิมหาฮาซองหาภังกฤนี่แหละเนาะจะเป็นเจลเนาะจะเป็นเจลนะดานขางของมันเบื้องนี้ก็จะเป็นเจลเนาะแหล่เบื้องเบื้องนี้ของมันเอ้าเบื้องนี้ของมันเนาะเอ้าเอ้าเอ้ามันโบกสมบูรณ์เต็มที่ เทว,ว์เป็นพิลื้อบริษัทได้สิตเต้แบบ <c ười> คือมันโอ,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 อบเอาเอาโบ่แบบนี้นี่เนาะตัวนี้คือมันจะมีความแบบเลอะเทอะแนะเพราะว่ามันใส่ใสแบบเป็นเอียงที่แบบว่า เลนเปื้อนนะนะเป็นคุณยิ่งที่แบบว่าบ่คอยละเอียดปดันไดนอสไซการ์สิใสอันนี้แบบเอามีดานเหลี่ยมฟ้นแบบอันเก่ามันออกเนาะโอเคนี่อ่ะให้มันสอนะอาดขื้นเนาะนี่โอเคอเอาบ่งเลยเนาะเทคนิคการแต่งคิวกะง่ายๆนะคือมันจะใส่เป็นตัวนี้ อาจจะเปื่อนเดโนโวซ no, ื้อมันเด้อฮ้ยเก่าแล้วถ้าก็ซื่อมากัลเละแต่แบบเลี่นเปื่อนหลายอ่ะนี่น้องฮาก็จะแบบมันจะมีเจลอยู่ข้างในทุกคนเห็นบอกอาจจะมองบ่เห็นอาจจะบุนไเห็นบอกถ่ายอีกเด็กอ่ะน้องฮาก็จะจุมจ่มลงไปจุ่มลงไปนะแลบบกกลา นี่นะทิกคือเขาจะแต้มตามโค้งคิ้วเลยนะทุกคนเนาะคือเราจะาจะแบบเอกคนเห็นบบแบบว่าวาจดจากจุดีมากเนาะเอ็นบอกก็คือจะหลากมากุดซุดหนี่เลยเนาะทุกคนเนาะยากได้เนวกันหลากไปนะคือเจลตัวนี้เป็นเจลที่แบบว่ารู้สึกว่าแต้มง่ายสุดเลย จุ่มเอาอีกนิดหนึ่งเนาะแล้วเขาก็จะหวาดแต่มองลงมาันทุกคนเห็นบอกแบบนี้เห็นบอกมือใหม่ครับอ,รรอัดคลิปเนาะทุกคนเนาะบาวา,าันเด้อนี่ก็จะเห็นแบบสีเนาะ มันใช่ใช่เป็นเบอร์โซ่เนาะมันจะบุบเข็มลายตัวจริงมันจะบริเข็มลายเด้อตัวจริงมันจะบริเข็มลายแต่ว่าเบอร์นี้กล่องที่มีนจริงแต่ว่ามันเข็มแห้งไรเนาะจริงมันบริเข็มลายนะเนาะแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้เนาะมะขามาเกลีแล้วมาปัดเนาะเกียร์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 เนาะเพื่ออะไรมันแบบว่าไดเหยียบละออขึ้นนะลอเนาะ นะนี่เนาะแล้วมันก็จะเค็ื่อนหวยาว่าเนื้อที่นะที่ว่าอยู่ในมันจะดิดแปลงมามาละเือดละเือดเนกระเ็งเนานะแล้วก็ได้ออกมากประมาณแล้วมันจะแบบเติมคืที่แบบว่ามันมันบุบพอง อยู่ในกล่องคือมันแบบว่าขี่ตะเข็เนาะปกติแล้วมันจะเป็นออกเป็นน่ตาลตัวจริงมันจะออกเป็นีตาลวยนะแต่อย่ในกล่องครื่อที่แบบว่าเข็เนาะเดี๋ยวมันก็จะดูดไปดูดตีดูดว่าขาดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เราควรเนาะเออแล้วเข ิวตรงนี้เนาะปัดเลือนแตว่าีปัดตจะตรงคิว่าันนี่ ออกมาประมาณนี้นะทุกคนเนาะสำหรับขานี้นะและสำหรับขานี้ก็คือเขาจะแต้มโตคือเก่าเนาะคือเก่าใส่แป้งตัวนี้ปัดนะาจะจะเรียงเส้นคิ Liu ้วให้ละเอ Lauren ียดระเออเีรยจดลกว ดเห็นะดูสิท really ีก่อนเลยเนดิมเาจะแตะเหมือนเดิม เพื่อในหน้มันเห็นโค้งคิีวเด้อทุกคนแย่เฮากัจะจาเขาเอื่อนว่เนี่วะยุทธะโครงขีวเลยเด้อรู้กันเบื่อเอาตามทคนิีอาจจะไปดิแกนที่บเปน็นจะเอาไปใส่ได้เด้อสามารถเอาไปใส่ได้ ไม่เนาะบอว่ากันไอช่วยมึงซ้อนแต้มคิ้วมึงแน่นำาิธีการกันคิวนนวนค้วมึงซ้อนวิธีการแต้มคิ้วแบบไดวะมันคือบังไว้อยู่อิดอกกูก็ไม่รู้เพราะกูเพิ่งแอบมีเนาะ เออกะคือเก่าคือเดิมนะกะคือเขาจะบริสไทดานหัวมันเนาะต่อมาเขาก็จะใส่ตัวนี่แหละมาคาลาเกาของหายานอไพที่ว่ามียังก็เอาไปปัดนี่เนาะเพื่อให้มันอันนั้นขืนแล้วมันถ้าครณซื้อว่าคางนี้จะเข็มกลัวบอก นจะจ๊ะแล้วเขาก็จะใส่มาสคาร่าคิวคือเก่าเนอนในการที่จะแบบว่าคือกันแผ่นหละเนออืมทางนี้มันจะแซงงไยกว่าปัดจัดทรงนี่ตัวนี้ก็จะโอ้โหมันแข็งมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว จะใส่ตัวนี้เติมเนาะที่แบบว่าอ่ะคืออูซูมันขาดหายอยู่ในจุดเดยียวจุดหนึ่งฮาการเติมใส่เนาะทุกคนใหน้บอกคือมันลื่นออกมาคือจังสีเนาะเฮาการสาใส่คอนซีลเลอร์ก็ได้เนาะแต่ตอนนี้มันมีคอนซีลเลอร์เัาจะแกะใครแบบใดนี่มันลื่นออกมาทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใช้แนวยหยีคิูเราจะใช้แนวหยีคิูเช็ดไปเลยเนาะเสร็จออกไปเลยนี่นะคือบอกเลยว่าเจลตัวนี้นะทุกคนคือมันจะแบบว่ากันน้ำกันเหือด้ดียสุดเลยเนาะอืมนี่แหละก็จะได้มากประมาณเนาะสำหรับการ กันคิวแล้วกันเต็มคิวนะห็นบอกสวย <c oughs> พายองยองเองพายที่แบบว่าอยากอ่าอยากล่องเนาะกะ เรียบร้อยจ้าทุกคนจ้าเนาะพายที่แบบว่าการคิวโบเป็นเนาะพายที่แบบว่าเต็มคิวโบเป็นก็นสามารถเอาเทคนิคไปใส่ได้เนาะทุกคนเนาะเออแต่ว่ามันใส่กับสีแบบอัดคลคิบกับสีบโบลละเอียดไปได้เนาะเพราะว่ามือใหมน่นะจ้าเนาะก็มีแต่ว่าเอาไปใส่ได้เนาะไปใส่ได้ก็คือตัวนี้เนาะคือมันจะใส่ดีทุกคนคือมันจะแบบว่าอ่าเห็นให้คิวตะาเนาะ เออยไหนคิวตั้งเขตแห่งแบบจัดทรงคิวได้ดีสินะเนาะอืมมันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะก็จะแบบคือคิวซักนี่แหละเนาะหล,ลายคนเห็นก็นกนจะก็ว่าเออไปซกคิวมากว่ะบ่มแม่เนาะจริงจริงบริษัทเนาะใส่เจลตัวนี้นะมันเก่าแล้วเนาะซื่อมากบ่โดนโดอกแต่ว่ามันแบบคือบ่เปื้อนไ่ไหเนาะเพราะว่าเข้าบไดรักษา <c oughs> เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าแบบโค้อือะไรนะนะเนาะสาหรับเื่อนสาอางแบบบ่เป็นระเบียบเลยเนาะ เออเน่ซูเปอสนะจ๊ะเนาะใส่ดีใส่คับดีทนน้นบัดมือเนาะ้างโคก้างคิวบบกุดบบขาดล้านเปอร์เซ็นนะจ๊ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้กาขอจบเพียงเท่านี้เนาะกาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วันใส่เห็ดคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายขอบใจเลยหลาย